สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้ก็วันพุธนะครับเนาะวันพุธแล้ว วันนี้จะวางแนวทางฮานอยนะครับเป็นขอฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้วันพุธ พรุ่งนี้วันพฤหัสนะครับเนาะ ศึกใหญ่ศึกเงินแสนที่หลายคนรอคอยนะครับพรุ่งนี้ ก็มาถึงนะครับเนาะ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับ ขอรัฐบาลไทย ส่วนวันนี้ก็เป็นคอฮานอยก่อนนะครับเนาะให้แนวทางคอฮานอยก่อน ขอรัฐบาลไทยก็รออีกแค่วันเดียวนะครับเนาะรอพรุ่งนี้ ได้ลุ้นกันแล้วนะครับเนาะศึกใหญ่ศึกเงินแสน ส่วนคอฮานอยก็ลุ้นกันทุกวันนะครับเนาะมีให้ลุ้นทุกวัน บางคน ไม่เล่นรัฐบาลไทยนะครับเนาะมี เอฟ ซี บางคนทักมานะครับเนาะแอดลงให้ทุกวันหน่อยฮานอย ถูกบ้างผิดบ้างไม่เป็นไร เพราะว่าไม่เล่นรัฐบาล เพราะรัฐบาลซื้อยากยิ่งงวดงวดนี้ยิ่งจะซื้อยากนะครับเนาะงวดนี้ ได้ยินข่าวมานะครับเนาะ ใครติดแปดน่าจะลำบากนะครับเนาะยันลอตเตอรี่นะครับเนาะ ยันลอตเตอรี่เลย ถ้าใครมีติดแปดเนี่ยลำบาก งวดนี้ เอฟ ซี ว่าจัดแต่ฮานอย รัฐบาลไม่เอา ว่างั้นลงให้น้อยเป็นแนวทางหน่อย ประมาณนี้ก็ลงให้นะครับ ลงให้ทุกวันมีเวลาอัดคลิปให้ทุกวันนะครับเนาะแต่ถ้าวันไหนไม่มีเวลาอัดคลิปก็จะลงในช่องชุมชนให้นะครับ ส่วนใหญ่จะลงอย่างนี้ทุกวันนะครับเนาะ ก็จะไม่เป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบค่อยจัดครับเนาะไม่ชอบก็ข้ามไปก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิมนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น วันนี้ก็ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็เอาคลิปพาน้องนนท์มาเที่ยว ที่สวนบางกระเจ้าเหมือนเดิมนะครับ ให้อาหารปลานะครับเนาะ วิ่งออกกำลังกายเหมือนเดิม ปั่นจักรยานออกกำลังกายเหมือนเดิมนะครับเนาะ ต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิม ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเข้ากันไปนะครับเนาะ ก็ก่อนอื่นก็ไปดูผลเมื่อวานก่อนนะครับ เมื่อวาน เมื่อวานรอบห้าโมงนะครับ สองตัวล่างสองแปด สามตัวบนก็เจ็ดศูนย์แปดนะครับ ฮานอยจะออกแนวแนวนี้นะครับเนาะแนวแนวนี้เรื่อย ล่างสองแปดบนเจ็ดศูนย์แปดถ้าพูดกันง่ายบ้านเราก็คือ แปดสองแปดศูนย์นะครับแปดสองแปดศูนย์ประมาณนี้ แปดสองแปดศูนย์เมื่อวานก็ฟุกนะครับเนาะฟุกมากเลย แปดสอง แปดศูนย์ ได้ตัวเน้นเลยนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะ เต็มเต็มเลย ตัวเน้นเลยนะครับ เปิดหัวมาฟุกมากเลยนะครับ ใครตามดีใจด้วยนะครับเมื่อวาน ถ้าใครไม่ตามก็ไม่เป็นไรครับ ก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิม มวนฟุกมาก เปิดหัวมาเต็มๆเลย ใครตามก็ยิ้มแก้มปีเลยนะครับ ในบนในล่างเลย แล้วก็มาที่รอบหกโมงนะครับ สองตัวล่างก็ห้าหก สามตัวบนก็ห้าสองสี่ ห้าหกกับห้าสองสี่ ห้าหกเราไม่มีนะครับเนาะ ห้าไม่มีสักตัว หกก็มีสักตัวนะครับ ห่างไกลความเจริญมาก สามตัวบนก็ห้าสองสี่ สองสี่ก็ได้ไปอีกเด้งหนึ่งนะครับ ตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะครับเนาะ ห้าสองสี่ แต่ถ้าเป็น ศูนย์สองสี่ก็ได้โต๊ดนะครับเนาะ ถ้าเป็นศูนย์สองสี่หรือสามสองสี่นะครับเนาะ หรือแปดสองสี่ก็จะได้โต๊ดไป แต่ก็ดวงมีแค่นี้นะครับเนาะ ก็ได้แค่นี้ ก็ มารอบทุ่มหนึ่งนะครับ หลังจากได้สามเด้งแล้ว มารอบทุ่มหนึ่ง สองตัวล่างก็หกสี่นะครับ สามตัวบนก็ศูนย์ห้าหก ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนกับรอบห้าโมงนะครับเนาะ หกสี่กับห้าหก พูดง่ายๆบ้านเราก็คือ ก็คือหกสี่หกห้านะครับ พูดง่ายๆบ้านเรา หกสี่หกห้า ใครจับทางได้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะ ก็เหมือนรอบห้าโมงนะครับเนาะ จับทางได้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย ออกมาท่องแนวๆนี้นะครับ จับทางได้เข้าบนเข้าล่างซะส่วนใหญ่นะครับเนาะ แต่เราจับทางไม่ค่อยได้เฉยๆนะครับเนาะ ก็ใครตามก็ดีใจด้วยนะครับ เมื่อวานได้ไปสามเด้งนะครับเนาะ เน้นๆเลย ก็วันนี้ลงแนวทางให้เหมือนเดิมนะครับ เผื่อฟุกนะครับเนาะ เผื่อฟุกวันเมื่อวาน วันนี้มีลาวพัฒนาด้วยนะครับ วันพุธมีเวลาก็จะอัดคลิปลงให้เหมือนเดิมนะครับ ถ้ามีเวลา ไม่มีเวลาก็ลงช่องชุมชนให้เหมือนเดิม ก็วันนี้เอาขอฮานอยไปก่อนนะครับ ช่วงเช้า วันนี้เด่นสองเด่นศูนย์นะครับ เด่นสองเด่นศูนย์ จับคู่ สองศูนย์สองหนึ่ง สองสามสองห้า สามศูนย์ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งห้าสามนะครับ ทวนอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ วันนี้ฮานอยวันนี้วันที่ยี่สิบสามสิบเอ็ดมกราคม เด่นสองเด่นศูนย์นะครับ จับคู่สองศูนย์สองหนึ่ง สองสามสองห้า สามศูนย์ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งห้าสาม แปดคู่นะครับ ก็ให้เน้นไปที่ห้าศูนย์ สองศูนย์สองห้านะครับ ห้าศูนย์สองศูนย์สองห้า สามคู่ ก็ชุดสามตัวนะครับ ก็มีล้วนสี่ชุดเหมือนเดิม ก็มีห้า ก็มีสามห้าศูนย์นะครับ สามสองศูนย์ สามสองห้า สามห้าหนึ่งนะครับ สี่ชุด สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่สามห้าศูนย์ สามสองศูนย์ สามสองห้านะครับตามลำดับ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับเนาะ ทั้งชุดสามตัวแล้วก็สองตัวนะครับเนาะ ใครชอบก็จัดไปเลยนะครับ แนวทางวันนี้ ก็ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันนะครับเนาะก็เป็นไปไม่ได้ เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับ คาดคะเนเท่านั้น คาดคะเนถูกก็ดีไปนะครับเนาะคาดคะเนผิดวันหน้าก็ว่ากันใหม่คนชอบตัวเลขนะครับเนาะ ก็มีแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับของเซียนทวีนะครับเนาะใครชอบก็ไปจัดได้เลยนะครับ เซียนทวีให้ให้เบอร์ไปเบื้องต้นให้ไปแล้วนะครับเนาะถ้าใครจดไว้ก็ไลน์ไปขอส่วนตัวได้เลยนะครับของเซียนทวี แนวทางดีๆแม่นๆมีฝากให้ทุกวันนะครับเนาะ ไลน์ไปขอส่วนตัวได้เลย ทวนให้ก็ได้นะครับเนาะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เซียนทวีนะครับ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง สาม แปด ห้า เจ็ด หก ศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง สาม แปด ห้า เจ็ด หกนะครับเบอร์ไลน์เซียนทวี บันทึกไว้ไลน์ไปขอส่วนตัวได้เลยนะครับเนาะ ส่วน ไอ ดี ไลน์ก็ทวีนะครับ T A V E E เจ็ด แปด แปด เจ็ด สาม เก้า T A V E E เจ็ด แปด แปด เจ็ด สาม เก้า นะครับ แนวทางที่ที่แม่นๆจากเซียนทวีนะครับเนาะไลน์ไปขอส่วนตัวได้เลย มีสองแนวทางให้เลือกนะครับระหว่างบ่าวสารคามกับเซียนทวีใครชอบอันไหนจัดเลยนะครับเนาะชอบของคนไหนเซียนคนไหนจัดได้เลย เลือกได้ตามสะดวกนะครับเนาะหรือจะไปเปรียบเทียบกันก็แล้วแต่นะครับเนาะ แนวทางที่ดีแม่นๆมีให้ทุกวันนะครับสำหรับเซียนทวีมีเงื่อนไขอะไรยังไงก็ไลน์ก็พูดคุยกันดูนะครับเนาะว่ามีอะไรบ้าง ก็ ครบถ้วนนะครับเนาะครบถ้วนสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้ วันนี้ก็ ขอให้เฮงๆรวยๆครับเนาะคนงบน้อยก็เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ที่ผมเน้นให้นะครับเนาะสามคู่ จัดไปเลยนะครับเนาะเผื่อฟุกเข้านะครับเนาะเหมือนเมื่อวาน ใครงบน้อยนะครับไม่ลงทุนก็ไม่ได้ลุ้นกับเขานะครับเนาะ คุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับลุ้นไม่มันด้วยนะครับเนาะต้องติดไปนวมนิดๆหน่อยๆถึงลุ้นจะมัน ถึงจะลุ้นมันนะครับ บาทสองบาทก็ว่ากันไปนะครับเนาะพอเลือดสูบฉีดหัวใจนะครับ ไม่งั้นไม่ตื่นเต้นนะครับเนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ